ครับผมผู้กำกับฐาพาดูครับ พาไปดูครับ กุ๊ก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 นี่แหละครับ พามาดูกันเลยกุ๊ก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  เรียกก็มาน่ารักจริงๆ ผมเรียกเขาว่าเจ็ดนะครับ เจ็ดประจันบาน กุ๊ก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  ครับ เจ็ดประจันบานของผม น่ารักจริงๆ ไปไหนมาไหนไม่มีแตกแถว ซ้ายก็ไปด้วยกัน ขวาก็ไปด้วยกัน หน้าก็ไปด้วยกัน หลังก็ไปด้วยกัน ลักษณะของเขาสวยงาม ใครเห็นใครก็ชอบก็ชม ขอซื้อต่อซะด้วยซะด้วย แต่ว่าบังเอิญเรา มีแต่ตัวเมีย นะครับ รอ รอตัวผู้มาขยายพันธุ์ก่อน นะครับอ่ะหยุดฟังละจ้า เขาก็กลัวหมานะครับ สุนัขหรือหมานี่เป็นภัยกับเขา เพราะตัวผู้ที่เคยมีไว้ ก็เป็น ภัยกับเขาไปแล้ว นี่ก็เหลือแต่ตัวเมีย แต่พวกนี้เก่งมาก บินได้บินสูงนอนสูง ไข่เยอะ ไข่ทีหนึ่งก็สามสิบฟองนะครับ ไข่ตรงไหน ไม่มีใครทราบ เพราะว่าเขาต้อง ไปหาที่ไข่ที่ อยู่ในป่าในพงหญ้าอะไรที่ ที่เราไม่ได้ค่อยเข้าไป ไม่มีใครกวนเนี่ย เขาจะเข้าไป ไข่ พอได้เวลาเขาก็ฟักเรียบร้อย ลูกก็ออกมาแล้ว ครับ ตอนนี้รอตัวผู้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ไก่ต๊อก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 เอ้ยซ้ายขวาหน้าหลังไปพร้อมกัน ฟังซะด้วยครับ